สำหรับบางคนเนี่ยทุกอย่างสำคัญหมดเลยนะโยม ยกเว้นความรู้สึกของเพื่อนร่วมงาน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะ การทำงานร่วมกันถ้าหากว่าไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเพื่อนร่วมงาน คงจะอยู่กันยาก การทำงานที่ดี ถ้าหากว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราให้ได้มากๆที่สุด ก็ดี ขนาดเราเองเนี่ยเรายังต้องการที่จะให้คนอื่นเข้าใจเรา เราก็ไม่ได้ดีทั้งหมด เขาก็ไม่ได้ดีเลิศทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเรามีข้อบกพร่องซึ่งกันและกัน การเอาใจเขามาใส่ใจเรา การให้ความสำคัญกับความรู้สึกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ความรู้สึกไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ใครๆเอามาล้อเล่นกัน บางคนสนุกกับการล้อเล่นบนความรู้สึกของคนอื่น ซึ่งไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแผลในใจและมันจะรู้สึกเจ็บช้ำอยู่ในใจอีกนานแค่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าทุกอย่างมีความสำคัญ กำไรในแต่ละปีมีความสำคัญ เนื้อหาของงานมีความสำคัญ ความรู้สึกของเพื่อนร่วมงาน ก็ยิ่งสำคัญกว่าสิ่งเหล่านั้นด้วยซ้ำ เราทุกคนได้เกิดมาเจอกันแล้ว รักษาน้ำใจกันไว้ก็ดี ความรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญ ขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจรักษาความรู้สึกของกันและกันไว้ นั่นคือการทำบุญโดยที่ไม่ต้องไปแสวงหาวัดหาพระที่ไหน ทำบุญด้วยใจ บุญก็กลับมาดูแลหัวใจของเราทุกคนเช่นเดียวกัน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ